อย่างวันนี้ก็มีพลเมืองดีท่านหนึ่งชื่อว่าคุณชวลิต กฤษดารังสรรค์อายุ 77 ปี
ค่ะ
เขาไปเก็บกระเป๋าสตางค์ของนักท่องเที่ยวได้แล้วก็ส่งคืนเจ้าของ
อืม ค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 5 มิถุนายนที่ผ่านมานี่เอง คือคุณชวลิตเขาไปแจ้งกับทางตำรวจสน.พลับพลาไชย 2ว่าตัวเองเก็บกระเป๋าสตางค์ผู้หญิงได้ ตกอยู่แถวแถวถนนเยาวราช ทีนี้พอเปิดดูข้างในกระเป๋า ไปเจอเงินสดสกุลต่างประเทศ แต่ไม่เจอหลักฐานว่าเป็นของใครกันแน่ จึงเอากระเป๋าใบเนี้ยมามอบให้กับตำรวจ ซึ่งทางตำรวจเองก็ตรวจสอบแกะรอยไปเรื่อยๆ ก็เลยทราบว่าเป็นคนสิงคโปร์แล้วก็สามารถส่งมอบกระเป๋าใบเนี้ยคืนให้กับเจ้าของได้สำเร็จ ซึ่งในส่วนของคุณชวลิตที่เป็นพลเมืองดีเล่าให้ฟังบอกว่าตัวเองเนี่ยมีอาชีพเป็นช่างทอง แต่ด้วยโควิด -19 ตกงานมาหลายปี พอมาถึงในวันจุดที่เกิดเหตุ ก็เห็นกระเป๋าสตางค์ตกอยู่ คิดเลยว่าเจ้าของเขาน่าจะเดือดร้อน แม้ว่าตอนนี้ตัวเองจะไม่มีเงินและไม่มีงานทำก็ตาม นี่แหละฮะเป็นตัวอย่างของคนดีที่เราจำเป็นจะต้องมาพูดถึงเหมือนกัน